ครับ Android Auto Thailand นะครับ มารีวิวในส่วนของ Accord G9 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2016 นะครับ ของเดิมจะมีกล้องซ้ายนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มก้านฝั่งขวานะฮะ กล้องซ้ายก็จะทำงานได้นะฮะ นี่นะฮะ กดปุ่มครับ กดปุ่ม โอเค โอเค แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการดูกล้องรอบคันก็สามารถติดเพิ่มแบบนี้ได้เลยนะฮะนี่เป็นกล้องรอบคัน อันนี้ระบบประตูเราทำให้มันโชว์ได้นะครับผมจะเปิดดูนะฮะมันจะโชว์ประตูได้นะครับ แล้วก็แอร์นะฮะ แอร์ก็สามารถสับเพิ่มได้นะฮะตรงฝั่งนะครับ นี่นะเพิ่มความแรงก็ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ให้หมุนเวียนในรถ ไม่หมุนเวียนในรถก็ได้ประมาณนี้ฮะ ระบบของพวงมาลัยนะฮะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ซอสได้นะครับ รับสายได้วางสายได้
ในทะเลจีนใต้เนี่ยก็
นะครับนี่เขาก็เราได้
เป็นปัญหาที่จะต้อง
FM นี้ระบบ FM ได้นะฮะ FM เดิม นี่ฮะ FM ได้เลยใช้ความชัดเท่าเดิมเลย
ส่วนหนึ่งนั้นก็ต้องมี
เพราะผมลิงก์สายมาของระบบเดิมรถมาให้นะครับ อันนี้เป็นระบบ 10 นิ้วนะฮะ ข้างบนก็สามารถโชว์ได้ประมาณนี้นะครับผม ระบบด้านบนโชว์ใส่เกียร์ถอยนะครับ แต่ใส่เกียร์ถอยกล้องเดิมเราจะตัดไปนะฮะแล้วก็ใส่เป็นกล้องรอบคันแทนนะฮะ แล้วก็สามารถหมุนตามพวงมาลัยได้ด้วยนะฮะ กล้องบนเราจะเอาออกนะฮะ มันจะเป็นภาพมืดเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็กลับมาอย่างนี้ได้นะครับผม อันนี้เป็นส่วนของตัวค่าเชื้อเพลิงนะฮะ ก็สามารถ sync ได้อยู่ แต่เราก็สามารถดูข้างบนได้เนี่ยฮะ สามารถ sync ได้นะครับผมประมาณหนึ่ง sorry นี่ฮะจุด9.8เท่ากันเลยนะฮะ นี่นะครับ ตรงกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นแรม8เลยนะครับ เราก็สามารถเล่น YouTube Netflix ได้ลื่นไหลมากนะฮะ ตัวนี้ครบเลย ถ้าใครใช้ G9 นะฮะ ปี 2016 ขึ้นมานะฮะ สามารถใช้จอตัวนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ